โอ้ เป่าอะไร กำลังลงเฟซอยู่ สวัสดีครับ วันนี้พาคุณเจ๊อ้อ หลานอี้ มาปลูกโกโก้ครับ นี่ นี่ปลูกโกโก้ระยะห่าง 2 เมตรครับ ต้นโกโก้ ปลูกซับระหว่างต้นทุเรียนครับ ปลูกช่องต้นทุเรียนครับ ปลูก 2 เมตร 2 คูณ 2 เมตรครับ ต้นโกโก้ครับ พี่น้องคนไหนสนใจปลูกโกโก้ก็ทักมาได้ครับ ก็ช่วงนี้กำลังเริ่มปลูกป่าครับ หลานเอ้ ไปปลูกกับปู่ลูก หลานครับ โอ้ มาถ่ายปู่แล้ว จะปลูกแล้ว ปลูกใส่ป่าทุเรียนครับ ขุดหลุมไม่ต้องลึกครับ ขุดพอดีพอดีครับ นี่ต้นโกโก้ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งครับ กำลังต่อยอดครับ ฉีกถุงครับ มีต้นนี้ผมซื้อมาต้นละ 55 บาทครับ รากครับ ดินนี่ไถครับ ปลูกระยะห่าง 2 เมตรครับ วันนี้จะปลูกประมาณ 400 ต้น บนเนื้อที่ 4 ไร่ครับ แต่ปลูกระหว่างแถวทุเรียนครับ ปลูกเสร็จก็ต่อระบบน้ำ
ตายห่าแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆ ที่ทำงานเกษตรครับ อันนี้ก็
หนาวบ่ล่ะ
กำลังต่อยอดครับ เอามาไว้อาทิตย์หนึ่งครับ มาจากทางเหนือให้ปรับสภาพก่อนครับ
แก้วมา
ปลูกเฉยๆ ดินเปล่าๆ ครับ ไม่ต้องมีปุ๋ย ไม่ต้องมีโรย ธรรมชาติ เป็นป่าครับ เนื้อที่ไม่ได้ปรับ ไม่ได้ไถ ปลูกเลยครับ
บังแสง
ดูแถวสวยไหม แถว เดี๋ยวแถว อันนี้ขุดแล้วก็แล้วไปเถอะ ห่างมันไม่สวยเลย มันระหว่างทุเรียนมันไม่ใหญ่หรอก 2 เมตรเอง ปลูก 2 คูณ 2 เราไม่ได้ปลูกโกโก้อย่างเดียวเนาะ ปลูกทุเรียนสับแถว ปลูกห่างแล้วก็ไม่สวย สูตรเราเอง <laughs> ต่อยอดไถ โอ้ ยอด กำลังต่อยอดครับ สวยครับ สางบ้านผมครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับ ทุเรียน โกโก้ กาแฟ พืชไม้ยืนต้นครับ อินทผลัม ปลูกต้นไม้ไม่ต้องพิถีพิถันครับ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องมากครับ มันก็ขึ้นเอง ดินผมตรงนี้เป็นไส้เดือนเยอะมากครับ ดีๆ ดำๆ รอดง่ายครับโกโก้ ไม่ตายครับ 2 ปีก็มีผลผลิตนะครับ พอแล้ว โอ้